ตรวจน้ำตาล ห้าสิบ ไม่เคยผ่านแต่ตรวจ หนึ่งร้อย ก็รอดตลอด แบบนี้จะเป็นอันตรายไหมคะ อืม ก็ ก็คือคุณแม่ก็ไม่ได้เข้าข่ายภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะ อ่า ก็ ก็ความเสี่ยงก็ไม่เท่ากับคนที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ ทีนี้จริงๆถ้าจะให้ดีนะคะ ถ้าเราอะเราอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงถูกไหมคะ กลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเขาก็เลยตรวจเรา ดังนั้นคุณแม่ก็อย่าชะล่าใจ พี่ก็แนะนำว่าให้ควบคุมอาหารดูแลตัวเองไปนะคะ ตอนนี้คนท้องหมดยุคแล้วนะคะ ที่จะกินอะไรก็ได้นะคะ ไม่เหมือนแบบสมัยก่อนเนาะ เวลาท้องเราจะดีใจนะคะว่า เออ กินอะไรก็ได้ เพราะว่าอ้วนไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นคนท้องอะไรเงี้ย จริงๆเราไม่ใช่นะ ตอนนี้เราต้องกิน เราต้องเลือกกินนะคะ งด งดอาหารหวานมันอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนตอนดูแลสุขภาพปกตินะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นเบาหวานค่ะตั้งครรภ์ น้ำหนักมากค่ะตั้งครรภ์ มันก็อาจจะมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมา ดังนั้นคุณหมอก็ไม่ได้แนะนำว่าเราจะต้องกิน เอ่อ หมายถึงว่าคุณหมอไม่ได้แนะนำว่าเราจะกินอะไรก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่แล้ว เราต้องกินให้เลือกกินแล้วนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ยุคนี้นะคะ